ที่ผ่านมานะคะมี เรื่องของจิตใจนะคะติที่ว่ามันยากจนเกินไปมันเป็นไปไม่ได้ โค้ชจะสรุปให้ง่ายสั้นๆเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เรายิงเรดาร์ สมองมันจะหาเหตุผล เพื่อให้สิ่งนั้นมันยากไปกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่นนะคะตัวโค้ชเอง2 ปีที่แล้วนะคะเคยทำงานประจำแล้วไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของการทำออนไลน์นะ ก็อยากจะแบบเนาะว่าเป็นไงกันบ้าง เขาบอกว่าอย่าไปทำเลยมันยาก สาเหตุก็เพราะว่า คนนั้นเขาแบบติดตามเป็นล้านเป็นแสนคน ไอเหตุผลเหล่านี้ค่ะ มันเป็นการ ล้อมรอบไม่ให้เราเกิดในการลงคำว่ายาก มาตั้งคำถามและเหตุผล ที่เกิดจาก การไม่ชำนาญ คำว่าไม่ชำนาญเนี่ย เราสามารถที่จะฝึกฝนกันได้นี่ และความยากมันจะผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อ คุณฝึกฝนและลงมือทำ โค้ชเชื่อนะคะว่าทุกคนก็ทำได้เช่นกัน ถ้ายังไงนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ